อาจารย์ต่อช่วยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเขาอึมครึมให้กับแฟนๆของแม่นาคและก็ช่องเจ้าพระยาแชนแนลด้วยครับ
ครับ คือตอนนั้นเนี่ย ผมได้มีโอกาสนะครับ ตอนนั้นเนี่ย เข้าไปที่จังหวัดกาญจนบุรี ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เหล็กไหลกำลังมีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็โด่งดัง เราก็ไปศึกษาดูว่าเหล็กไหลเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ซึ่งเวลาเราเข้าไปเนี่ย เข้าไปเราก็จะเห็นแร่เหล็กไหลนะครับ ตอนนั้นเนี่ยราคาสูงมาก หลักสมัย ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ย เป็นหมื่นเป็นแสน ถ้าลองเทียบเงินค่าเงินกลับมาเนี่ย
ใช่
แพงมหาศาล
ครับ
นะครับ แล้วสมัยก่อนเนี่ย ตอนนั้นเขาคึมเนี่ยยังไม่ดัง มันจะเป็นสถานที่ที่เขาปกปิดในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์เนี่ย คือไม่ให้คนภายนอกเนี่ยรับรู้ รับรู้เพียงแต่ว่ามีแร่เหล็กไหลเข้ามาเพื่อตอนนั้นเนี่ยเขาจะได้เอามาให้มาขายให้กับคนที่มีสนใจนะครับ ได้บูชากันในราคาที่เราคนมีรายได้น้อยเนี่ยจับต้องไม่ได้ ผมก็เลยมีโอกาสได้ไปได้สัมผัส แล้วผมก็เห็นนะครับกับแร่ศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ย เราสัมผัสได้ถึงพลัง จากนั้นเนี่ยผมก็อธิษฐานจิตนะครับ บอกว่าถ้าเกิดผมมีบุญพอที่จะได้ครอบครองธาตุกายสิทธิ์เนี่ยนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าเหล็กไหลเนี่ย ก็ขอให้ผมเนี่ยได้ไปพบกับแหล่งที่ที่ไปเอ่อที่มาที่ไปของเหล็กไหลนะครับ แล้วผมจะนำกลับมาให้คนมีรายได้น้อยเนี่ยได้บูชา เพราะผมเชื่อว่าถ้าแร่อันนี้ช่วยให้คนเนี่ยนะครับ ที่เป็นระดับเศรษฐีเนี่ยร่ำรวยขึ้นมาได้ แล้วถ้าเกิดกลับมาอยู่กับคนที่มีรายได้น้อยเนี่ย ผมก็เชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะช่วยดึงคนกลุ่มนี้ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น พูดถึงตรงนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอขอบคุณนิตยสารแม่นาคด้วยนะครับ ที่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้เรามาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยจำนวนไม่น้อยที่ได้แร่เขาอึมครึมเนี่ยที่บูชาผ่านจากทางบ้านมนตาไปเนี่ยได้เอาไปบูชาแล้วทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
แล้วเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของแร่เขาอึมครึมอาจารย์ต่อเล่าเมื่อกี้นี้แสดงว่าแรกๆเลยยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยคนที่เข้ามาคุมเขาอึมครึมที่เป็นพวกนายทุนนะ
ใช่ครับ
เขาสามารถที่จะสั่งได้เลยว่าห้ามชาวบ้านขึ้น
คือไม่ใช่ห้ามชาวบ้านขึ้นอย่างเดียวนะครับ เขาปกปิดถึงแหล่งที่มาที่ไปด้วย
อืม
นะครับ แล้วเพื่อตอนนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคนรู้น้อยเนี่ย ราคาของ อ่าแร่หรือที่เขาเรียกกันว่าแร่เหล็กไหลเนี่ยราคาจะสูงมากไม่ว่าจะอยู่บนมือฆราวาสหรืออยู่บนมือของพระก็ตาม ที่ผมบอกว่า ถ้าเกิดใครจำคลิปได้ที่ผมคุยกับลุงกิตลุงกิตบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยห้าหมื่นถึงแสนเมื่อสมัยเกือบสามสิบปีที่แล้วลองตีค่าเงินณวันนี้เนี่ย มูลค่าเท่าไหร่ แล้วผมจำได้เลยนะว่าเราพอเราไปได้สัมผัสมาถึงแร่เขาคือเมื่อเราได้นำมาลงในนิตยสารแม่นาคเนี่ย เราให้บูชาตอนนั้นเนี่ย เพียงแค่กรอบละ ไม่ถึงพันบาท
ใช่ใช่ครับไม่ถึงพัน
นะครับสวยๆเนี่ยไม่ถึงพันบาทโอ้โห งานแบบงานงอกเลยตอนนั้นนะครับ
ศัตรูมาเพียบเลย
คือ จริงๆเนี่ย คนเราวัตถุประสงค์กันวัตถุประสงค์ของผมเนี่ยก็คือเราอยากจะเห็นคนที่กลุ่มคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยถ้ามองหาสิ่งเสริมหรือสิ่งที่จะช่วยให้เขาเนี่ยหรือครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ ผมคิดว่าแร่เขาคืมเนี่ยตอบโจทย์ นะครับ ตรงนี้เราอยากที่จะ ช่วยเหลือกับคนกลุ่มนี้ ที่บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดใครได้อ่านนิตยสารไม่น่าจะเห็นนะฮะผมพูดเสมอว่า วัตถุประสงค์ของบ้านมนตาเราเนี่ยช่วยคนมีรายได้น้อยเนี่ยให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เนี่ยครับเป็นสิ่งที่เรายึดถือปฏิบัติจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ
สิ่งที่ถือว่าเป็นความแปลกอยู่อย่างหนึ่งของพวกวัตถุมงคลธาตุกายสิทธิ์อะไรก็ตามนะคุณต่อนะถ้าบูชาตามแฟชั่นนะอำนาจพุทธคุณไม่เกิดนะ
ครับ
ต้องศรัทธาด้วยความศรัทธาจริงๆ หลายคนบอกให้เพื่อนมีเอ่อแร่เขาอึมครึมก็ต้องบูชาเหมือนเพื่อนจะได้อวดกันแล้วเวอร์เลยเรื่องราคาเนี่ยเช่ามาบูชาหมื่นหนึ่ง จริงๆแล้วถ้าคุณพูดอย่างนี้นะ อำนาจพุทธคุณไม่เกิดหรอกนะครับคุณบูชาให้ตายชีวิตคุณก็ไม่เปลี่ยน ต้องศรัทธาด้วยความศรัทธานะศรัทธาซ้อนศรัทธาเลยหรือว่าหรือว่าคุณคุณต่ออธิบายที่ผมพูดถูกไหม
คือ คือตอนนั้นเนี่ยเราเคยเจอคำถามเขาบอกว่า อ่ามีเกจิอาจารย์รูปหนึ่งเนี่ยเขาให้บูชาราคา หลักหมื่น แต่บ้านมนตาไม่ถึงพันบาทเนี่ย แล้วก็มีคนก็ถามผมว่าแล้วความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเท่ากันไหม คือผมกำลังจะบอกว่าไอ้สิ่งที่คุณได้สัมผัสกันมาของที่มีราคาแพงเนี่ย มันจำเป็นหรือเปล่าครับคุณชาติที่มันจะต้องมีพุทธคุณที่สูงกว่าของที่ราคาที่ถูกกว่า
ไม่เสมอไปครับคุณต่อ
ถูกต้องครับอันนั้นเนี่ยมันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของคนที่ นำมาเนี่ยเขาจะเอามาทำเพื่ออะไร ใช่ไหมครับ มันคนละวัตถุประสงค์กัน ดังนั้นเนี่ย การที่ของที่มีราคาสูงก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องศักดิ์สิทธิ์กว่าของที่มีราคาที่ ไม่แพง นะครับ มันอยู่ที่คนที่นำมา ให้กันต่อไปเนี่ยว่าเขาคิดถึงตรงนั้นยังไง
อันนี้เกี่ยวกับ เหมือนกับเอ่อพวกวัตถุมงคลธาตุกายสิทธิ์อะไรก็ตามเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับที่สายมูบูชากันเนี่ยเขาเป็นคนเลือกนะฮะเลือกคนที่จะครอบครองเลือกคนที่จะบูชา หลายคนนะครับที่ไม่ได้ดูคลิปนี้แน่นอนเลยว่าก็ไม่ศรัทธาเพราะไม่รู้จักความเป็นมาของธาตุกายสิทธิ์
ครับ
แต่คนที่บูชาและมีความเชื่อในช่องของผมซึ่งบอกว่าผมไม่เคยรับเงินรับทองใครนะแม้แต่หนังสือแม่นาคเนี่ยนะครับ อาจารย์ต่อเหมือนกันก็ขอ ไปช่วยคนที่เขามีรายได้จากการทำแร่เขาอึมครึมซึ่งปัจจุบันคนพวกนี้กำลังจะไม่มีกินนะครับเพราะว่าโดน ของปลอมมาตีตลาดในราคาถูกๆ
ครับ
ตรงนี้ครับคิดว่าเพื่อนๆบูชานะเพื่อนๆจะได้ช่วยคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะที่อยู่ในเขาอึมครึม ให้เขามีกินให้เขามีเงินไปให้ลูกไปกินที่โรงเรียน อำนาจพุทธคุณมีไหมผมบอกเลยว่ามีเต็มร้อย
ครับ
สังเกตได้ว่าที่เราไปเอ่อที่เอ่อเจ้าพ่อคำหัวช้างเจ้าพ่อช้างใช่ไหม
เขาวัวช้าง
แล้วคุณต่อโดนเอ่อต่อต่อยใช่ไหมบวมเป่งเลย
ครับ
เอาแรกเขาอึมครึมเนี่ยไปลูบ ลดทันตาเห็นเลย เป็นอะไรที่ผมเห็นกับตาตัวเองและยอมรับว่าเขาแน่จริงๆเขาศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ
ครับ
สิ่งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงต้องขอบคุณอาจารย์ต่อนะที่
ก็
อาเชิญนะครับมีอะไรครับมีอะไรเพิ่มเติม
อยาก ก็อยากจะเสริมนะครับคือสมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่แร่เขาคึมเนี่ยจะมีชื่อเสียงที่เราประชาสัมพันธ์ผ่านนิสสันแม่นาคเนี่ย เกจิอาจารย์หรืออาจารย์บางท่านเนี่ยคุณชาติเคยได้ยินในเรื่องของภูเขาควายของสปปลาว
ครับครับครับ
นะครับสปปลาวเนี่ยจะมีภูเขาควายเกจิอาจารย์เนี่ยหลายท่านเขาก็บอกว่าเป็นภูเขาที่มีความลี้ลับมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วเราก็
ครับ
ไป ไปที่ภูเขาควายแต่ผมก็ยังอยากจะบอกว่าสยามประเทศเราเนี่ยนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่แพ้ภูเขาควายเนี่ยก็ยังมีอย่างน้อยก็มีที่เขาเขาอึมครึมเนี่ยอีกที่หนึ่งที่สมัยก่อนเนี่ยเกจิอาจารย์เนี่ยได้มาฝึกวิชาได้มานั่งกรรมฐาน ได้มาฝึกคาถาอาคมกันที่เนี่ยมีจำนวนไม่น้อยนะครับ บางคนก็สูญหายไปก็มีนะครับเพราะว่า ไปท้าทายในเรื่องของความลี้ลับความความศักดิ์สิทธิ์ณวันนี้เนี่ยแม้เขาคึมเนี่ยจะเจริญนะครับจะมีถนนหนทางที่ตัดผ่าน อะไรก็ตามเนี่ย แต่ความศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เขาเรียกว่าลี้ลับเนี่ยก็ยังคงอยู่ ถ้าพูดถึงตรงนี้เนี่ยผมก็ขอขอบคุณเนี่ยมีนักเขียนอยู่ท่านหนึ่งนะครับชื่ออาอาจารย์เข้มขังนะครับมหาเวท เขาได้เขียน เรื่องของเขาคึมนะครับ เนี่ยครับเรื่องเล่าจากเขาอึมครึมเนี่ย ซึ่ง ผมได้ ให้อาจารย์ท่านนี้เนี่ย นะครับเรียบเรียงแล้วก็เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์นะครับ ของผมที่ผ่านมาสามสิบกว่าปีเนี่ย ลงมาอยู่บางส่วนเนี่ยลงมาอยู่ในหนังสือเล่มนี้ วัตถุประสงค์เนี่ยและเขาเอ่อเทือกเขาอึมครึมเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนได้ กล่าวกล่าวถึงเลยนะครับไม่มีคนเขียนถึงหรือว่า อาจจะว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจนะครับ แต่ผมยังยืนยันนะวันนี้นะครับคุณชาติว่าเทือกเขาแห่งนี้เนี่ย
ครับ
ยังคงความลี้ลับความศักดิ์สิทธิ์ เหมือนที่เราได้ไปสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นหลวงตาอ๋อยนะครับหรือว่าพันแช่ม นะครับหรือว่าลุงกิจหรือว่าใครๆก็ตามที่เราได้ไปสัมภาษณ์กันเนี่ยทุกคนก็ยอมรับในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และความลี้ลับของเทือกเขาอึมครึม ดังนั้นเนี่ยผมจึงมั่นใจว่าแร่เขาอึมครึมทุกชิ้นนะครับที่เรานำมาเนี่ย จะมีพุทธคุณที่สูงและจะช่วยช่วยสายมูนะครับโดยเฉพาะคนที่สนใจในช่องเจ้าพระยาชาแนลแล้วก็นิสาแม่นาคเนี่ย นะครับที่มีความศรัทธาเนี่ยให้พ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจตรงนี้ไปนะครับซึ่งในปีหกแปดเนี่ยบ้านมนตาเราได้นำแร่เขาอึมครึมเนี่ยมาแกะเป็นเครื่องรางของขลังนานาชนิดเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยอยากจะบอกสายมูเลยว่า มีหน้าแร่ในตำนานสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูแล้วก็ ลองดูกันว่าอันไหนที่เหมาะสมกับเราก็คงจะต้องเลือกหากันกันไปนะครับให้เหมาะสมกับตัวเอง ในราคาที่เราเอื้อมถึงกันกันทุกคนนี่คือสิ่งบ้านบ้านมนตากำลังจะทำในปีสองห้าหกแปดที่จะถึงนี้นะครับ
ครับเมื่อคลิปนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะถ้าหากมีเสียงรบกวนนะฮะเนื่องจากทางวัดที่กำลังทำการก่อสร้างอยู่แล้วเราก็ไม่ใช่ไมค์ที่ตัดเสียงยังไงเสียงอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ต่อครับ
ครับสวัสดีครับ